จักรโพ้งใครเสียงดังแบบนี้บ้างคะ ใช้ไปใช้ไปมันจะมีเสียงดังนะคะ เวลาเราเย็บเนี่ย มันจะดังเห็นไหมคะ ทีนี้เราก็ต้องมีการหยอดน้ำมัน ทุกครั้งก่อนจะใช้งานนะคะ เสียงมันก็จะเงียบลงนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำมัน น้ำมันที่ป้าใช้อยู่นะคะ วิธีการหยอดทำยังไง เดี๋ยวมาดูนะคะ มันจะมีช่องที่ให้หยอดน้ำมันอยู่ เขาจะเขียนว่าออยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะ มาดูวิธีการหยอดน้ำมันนะคะ อันนี้จะเป็นจักรโพ้ง3เส้นนะคะ เรามาดูช่องนิดนึง ว่าช่องหยอดน้ำมันมันอยู่ตรงไหนบ้าง อันนี้นะคะ เห็นคำว่าออยไหมคะ รูจะอยู่ตรงนี้นะคะ ช่องจะอยู่ตรงนี้ รูที่2ตรงนี้นะคะ เนี่ยจะมีลูกศรชี้เห็นไหมคะ รูที่3อยู่ข้างใน รูที่4อยู่ด้านบนนะคะ ตรงนี้ อันนี้เราต้องหาเข็มหรือว่าอะไรมาจิ้มให้ลูกบอล ลูกเหล็กตรงนี้มันบุ๋มลงไป แล้วถึงจะหยอดน้ำมันได้นะคะ แล้วก็ อีกรูนึงก็อยู่ตรงนี้นะคะ มองเห็นไหม นี่ไง ทุกจุดมันจะมีสติกเกอร์แปะนะคะ รุ่นอื่นไม่แน่ใจมีไหม แต่ว่าอันนี้ของป้าเนี่ยมันจะมีนะคะ แล้วเราก็หยอดเลย นิดนึงนะคะ สักหยดสองหยดเนาะ ส่วนตรงนี้ เราต้อง ตรงนี้เราต้องหาอะไรมาจิ้มนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะคะ ว่าเสียง จักรเนี่ยมันจะนิ่มลงหรือเปล่านะคะ เห็นไหมคะ จะนิ่มลงนิดนึงนะคะ ทุกครั้งที่ก่อนเราจะใช้งานเราก็ หยอดน้ำมันหน่อยนะคะ หรือว่าถ้าตั้งไว้นานๆ ไม่ได้ใช้งานเราก็หยอดก่อนใช้งานทุกครั้งนะคะ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ